สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ Rak พาเที่ยวจะพามาเที่ยวนะครับ หาดบางแสนนะครับ นี่ครับ จะมีรูปปั้นนะครับ ปั้นด้วยทรายนะครับ
โบนัสอย่าพึ่งยุ่ง
นี่ครับ
ไปไม่ ไม่ได้
นะครับ คลิปนี้ก็จะผ่อนคลายนะครับ มาเที่ยวทะเลนะครับ หนีร้อนนะครับ มาเที่ยวทะเลนะครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับ นี่ครับ หาดบางแสนนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันครับ นี่ครับ เดือนเมษายนนะครับ บรรยากาศชิลๆนะครับ กับลมทะเลเย็นๆนะครับ นะครับ หาดบางแสนนะครับ วันนี้นะครับ เสียงคลื่นพัดผ่านนะครับ นะครับ
ครับ ปูไหมครับปูไม้เล็กครับ
นะครับ ก็จะมีนะครับ
โบนัสอย่าพึ่งยุ่ง
รูปปั้นนะครับ นะครับ นะครับ นี่ก็รูปปั้นลิงนะครับ นี่ครับ
ไปไม่ได้
นะครับ ช่วงวันไหลของหาดบางแสนนะครับ นี่ครับ ก็จะมีการแข่งขันนะครับ ปั้นรูปปั้นนะครับ ก็จะพามาชมนะครับ รูปปั้นก่อนนะครับ นี่ครับ สวยๆงามๆนะครับ ครับเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ สู้ๆกันต่อไปนะครับ นะครับ เพื่อนๆที่มีเวลาก็หาเวลามาเที่ยวทะเลนะครับ นะครับ มาเที่ยวหาดบางแสนก็ได้นะครับ นะครับ สวยงามมากครับ
มา น้องตะโกนทำไมล่ะ
ครับนี่ครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ รางวัลชนะเลิศนะครับ นี่ครับ โอ้ สวยจริงๆครับ ยอดเลยครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่ครับ ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่ปั้นได้สวยงามครับนะครับ ครับนี่ครับมาทะเลนะครับก็จะให้เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับ ฟังเสียงคลื่นไปนะครับ แล้วก็ชมภาพกันไปนะครับ นะครับ เสียงคลื่นซัดสาดนะครับ นะครับ มองเห็นไกลสุดขอบฟ้านะครับ ครับ แล้วก็มีทะเลทุกเวลานะครับ นะครับ นะครับ ผ่อนคลายครับคลิปนี้ ครับสวยงามครับ นะครับนี่ก็โอ้โหสวยงามเหมือนกันนะครับโอ้โหมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นะครับเจดีย์ก็สวยงามเหมือนกันนะครับโอ้สุดยอดจริงๆครับ นักท่องเที่ยวก็มีเยอะเหมือนกันนะครับนะครับ เพราะว่าเป็นเดือนเมษายนนะครับนะครับ ปิดเทอมนะครับ แล้วก็ นะครับเป็นช่วงที่เหมาะแก่การมาเที่ยวทะเลนะครับ เดือนเมษายนนะครับ นะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ พี่ๆทุกคนนะครับ น้องๆนะครับ นะครับ อันนี้ หลังจากหยุดสงกรานต์นะครับ หยุดยาวก็นะครับ ถ้าคนที่ทำงานก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ นะครับ คนหยุดก็ ครับพักผ่อนนะครับ นะครับ นะครับ เมืองไทยก็นะครับ ร้อนนะครับ เมืองร้อนนะครับ ก็ได้มาเที่ยวทะเลนะครับ จะได้สดชื่นนะครับ นะครับ เสียงคลื่นนะครับ แล้วก็มอง เอ่อ ทะเลสุดหูหลูลูกหูลูกตานะครับ ลูกหูลูกตานะครับ โอ้พูดผิดพูดถูกเลยนะครับ โอ้ นะครับ บรรยากาศนะครับ ที่หาดบางแสนนะครับ นะครับ วันนี้นะครับ วันที่ สิบเก้านะครับ สิบเก้าเมษายนนะครับ ครับสวยงามมากครับ โอ้โห ครับสวยงามมากครับนี่ครับ ครับก็จะมีเต่าด้วยนะครับนะครับนี่ครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับรูปปั้นนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันที่สิบเก้าเมษายนนะครับนะครับคนเยอะมากเลยนะครับ นะครับ ก็ช่วงเดือนเมษายนนะครับเป็นช่วงวันหยุดนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ